สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวกวักมรกตต้นที่เหลือนะคะ สองต้นนี้เป็นต้นที่สี่กับต้นที่ห้านะคะจะส่งให้กับคุณปุณนิสานะคะซึ่งอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ นี่คือต้นที่เพื่อนของเราเลือกแล้วนะ ต้นที่สี่และต้นที่ห้าค่ะ ส่วนต้นนี้เป็นต้นที่สามนะคะจะส่ง ไปให้แม่น้องอาชินะคะที่อยู่ จังหวัดนครพนมค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่สามนะคะ ต้นที่สาม เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกรอบค่ะต้นที่สาม ไปนครพนมนะคะและต้นนี้ค่ะ แม่ เอ็ม เจ นะคะหรือคุณปาค่ะ จะเดินทางไปที่ กรุงเทพมหานครค่ะ ต้นนี้เป็นต้นที่หกนะคะ ต้นนี้เป็นต้นที่หก ส่วนต้นที่เหลือค่ะต้นนี้ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งยังไม่มีเจ้าของมารับนะคะ ถ้าภายในเที่ยงนี้เพื่อนยังไม่รับกิกกี้ก็จะเอาไปชำลงดินนะคะ จะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่งต้นนี้ชอบนะทุกคน ดูเขาด่างสวยมากเลยนะเนี่ย นี่ต้นที่หนึ่งนะ สามร้อย ห้าสิบบาทรวมส่ง ดูหลังใบก้านใหญ่ ด่าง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  สามร้อยห้าสิบบาทดูก้านค่ะ ดูก้านเขาด่าง นี่สามร้อยห้าสิบนะคะ ส่วนต้นนี้ค่ะดูดีๆนะทุกคน ต้นนี้นะคะเราขายในราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ถ้าเพื่อนรับสองต้นนี้นะคะอันนี้ต้นที่สองนะอันนี้ต้นที่สอง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าส่วนต้นนี้สามร้อยห้าสิบ ถ้าเพื่อนรับนะคะสองก้านนี้กิ๊กกี้ขายให้สี่ร้อยแปดสิบบาทรวมส่งนะคะ สองก้านนี้นะ สี่ร้อยแปดสิบบาทรวมส่ง ส่วนสองก้านนี้นะคะ อันนี้เป็นก้านที่สาม หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทคือก้านนี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาท ส่วนก้านนี้หนึ่งร้อย หกสิบบาทละกันค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบ บวกกับ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ถ้าใครรับสองก้านนี้นะคะ กิกกี้ขายให้เลยค่ะ สองร้อยแปดสิบบาท สองร้อยแปดสิบ สองร้อยแปดสิบ คือต้นนี้นะคะ ก็จะเหลืออยู่แค่นี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนกวักมรกตแคะนะคะ กิกกี้ขายให้ร้อย เจ็ดเก้าแล้วกันค่ะ รวมส่งนะ เหลืออยู่แค่สามกระถาง หนึ่งร้อยเจ็ดเก้ารวมส่งให้ค่ะ ให้เพื่อนเอาไปปลูก สวยๆ ใส่กระถาง เอาไว้ชม กลุ่มนี้นะคะ เอ่อ ขอทำแม่พันธุ์ก่อน เพราะว่ากิกกี้ก็ไม่มีข้อมูลจากน้องนะคะ น้องบอกว่าปลูกมามากกว่าหกปี ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นเพราะว่า อายุเขาเยอะหรือเปล่า ดูลักษณะใบเขาแก่มากนะคะทุกคน อันนี้คือหกปีนะคะ ส่วนก้านนี้เราก็แยกออกมาจากต้นแม่พันธุ์เดียวกันค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็ ค่อยติดตามนะคะ เผื่อมีต้นไหนที่เราปล่อย ในคลิปนั้นเพื่อนๆก็จะได้แบ่งเอาไปปลูกค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะไปแพ็คต้นไม้ให้เพื่อนของเราก่อนนะคะ